สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PakheChannel จ้า channel ที่จะพาทุกท่านไปแว้นกับพวกเรานะครับวันนี้ แว้นมาพร้อมแว้นมา
แว้นอะไร แว้นอะไร
เราจะเป็นแว้น
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น
boy สกอย girl นิดนึง
เรื่องของฉันนั้นไม่ใช่เรื่องของใคร
เรื่องเราจะติดเราจะติด
ฮะ
เราจะติดลิขสิทธิ์ก็ตรงนี้แหละเอาดีๆ
อ๋อเหรอ พี่สุพี่สุอย่าเก็บค่าลิขสิทธิ์กับพวกเรานะพี่สุนะอืม
จริงจริงพี่สุกราบแล้วครับผมเราอุตส่าห์เอาเพลงมาโปรโมทให้แล้วก็โปรโมทได้ดีด้วยเพราะว่าเด็กรุ่นนี้ไม่รู้จักแน่นอน
อืม <laughs>
แรงมากที่บอกว่าเราจะพาทุกคนไปแว้นเพราะว่าเราจะเข้าสู่ช่วง
อืม
Special Edition ครับผม เราจะ React Trailer ครับทุกคน
อืม
Trailer เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแว้น boy สกอย boy เพราะว่าไม่ใช่สกอย girl นะเพราะว่าแว้น boy กับสกอย boy มันเป็นวายไง
อืม
ใช่ไหมถ้าเป็นแว้น boy สกอย girl มันก็เป็นซีรีส์ปกติซึ่งวันนี้เป็นน่ารักมากเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเรื่องอะไรแต่วันนี้ตอนนี้ต้อง ขอบพระคุณทุกคนนะครับสำหรับการสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงนะครับหรือการกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์กดรู้ก่อนกดกระดิ่งหรือว่าการพูดชื่อเราในทุกช่องทางนะครับในทุกแพลตฟอร์มมันต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็พวกเรามีอีกหนึ่งช่องทางในการให้ สนับสนุนพวกเราอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือใครก็ตามแต่ที่อยากซื้อของ Shopee ซื้อผ่านปากฮีชาแนลนะจ๊ะ
ครับ
หมายถึงลิงก์ของปากฮีชาแนลในทุกช่องทางที่มีให้นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel Twitter IG แล้วก็ Facebook นะครับใส่ของที่อยากได้เข้าไปในตะกร้าก่อนใส่ไปก่อนแล้วก็ค่อยมากดลิงก์ของเราปุ๊บแล้วก็เข้าไปสั่งแล้วก็ค่อยไปจ่ายเรื่องง่ายๆเชื่อไหมง่ายแต่ที่ง่ายกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะ
อืม
กด Subscribe เราก่อน ดีๆ
<chuckles>
กด Subscribe เราเนี่ยง่ายมากจริงๆนะทุกคนซึ่งวันนี้นะครับเราก็เลยอยากพาทุกคนไปแบบกด Subscribe ง่ายๆกดสั่งซื้อง่ายๆเพราะว่าแบบว่ากดสั่งปุ๊บมันก็เราก็จะมีไรเดอร์มาส่ง ถูกปะล่ะเวลาส่งของเราก็ต้องมีไรเดอร์แต่ก่อนที่จะไปเจอไรเดอร์เจอเพื่อนเราก่อนเพราะว่าอันเนี้ยมีทั้ง
อืม
Delivery บ้างไม่ Delivery บ้างอยู่ที่แล้วแต่เจ้าจ้ะเพราะว่าอันแรกจ้ากับสรานนะครับ SRANN นะครับเพจนี้มีแต่ของวิเศษนะจ๊ะอันเนี้ยก็ต้องส่งแหละเพราะว่าถ้าสั่งเราก็ต้องส่งแต่ว่าจะสั่งอะไร อยากได้อะไรอยากได้แบบไหนอยู่ที่ทุกคนแหละครับไปดูนะว่าแบบอยากได้อะไรแบบไหนยังไงเพราะว่าแม่ค้าเขาสามารถ customize ให้ได้แน่นอนนะจ๊ะในทุกอย่างด้วยนะสรานในทุกช่องทางครับ SRANN นะครับแล้วก็คนที่2นะจ๊ะที่สั่งเราก็ต้องส่งนั่นก็คือวิตามินดีๆจากอเมริกาหรือ โปรไบโอติกพรีไบโอติกหรือยาแก้ปวดหัวไมเกรนจาก Happy Health Hub ครับ เวลา search ใน Facebook ก็ Happy Health Hub 42 นะจ๊ะ Happy Health Hub 42 จ้า อันนี้ก็สามารถ customize วิตามินดีๆมาจากอเมริกาให้กับทุกคนได้เลยจ้ะ แล้วก็คนที่ 3 อันนี้ไม่ส่งแต่ว่าไปเจอตัว ต้องเจอตัว เพราะว่าอันนี้ก็ต้องมันเป็นเรื่องของทักษะเนาะจะสอนมอเตอร์ไซค์จะแบบสอนออนไลน์ก็ไม่ได้หรอก สอนขี่มอเตอร์ไซค์สอนออนไลน์ไม่ได้ พอๆกันกับสอน acting จ้ะเพราะว่าเรื่องราวแบบนี้นะครับ มันต้องถูกถ่ายทอดจากมนุษย์สู่มนุษย์เนาะมันนี่เป็นเรื่องของทักษะนะครับ อันนี้ก็ Into Acting นะครับ ก็เป็นสถาบันสอนศิลปะการแสดงให้กับน้องๆ หนูๆ หรือใครก็ตามแต่ที่คิดว่ากระบวนการทางการละครนะครับ จะสามารถพัฒนาบุคลิกภาพ ศักยภาพ หรือทัศนคติก็ติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับ ที่ Into Acting นะครับ แล้วก็คนที่ 4 นะครับ อันนี้ก็เรื่องราวของ อันนี้ส่งจริงส่งจัง ส่งปุ๊บอิ่มปั๊บนะครับ นั่นก็คือมาอิชินะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ในซอยราชครูนะครับ ซึ่งสามารถสั่งได้นะครับ มันจะมีแบบนี้ มันจะมีแพลตฟอร์มที่สามารถสั่งได้โดยตรงนั่นก็คือ Line Man และ Robinhood อันนี้มีไรเดอร์ไปส่งแน่นอนนะจ๊ะ แต่ถ้าสมมติว่าจะไปรับเองจะแว้นไปรับเองก็ 021063336 นะครับ หรือจะโทรสั่งให้เจ้าอื่นไปรับ ไปส่งก็แล้วแต่ได้
หรือจะไปนั่งกินกับพี่ออฟที่ร้านก็ได้นะครับ
ใช่
เก๋ๆเลยนั่งกินได้เลยนะครับ ร้านอาหารนี้ก็คือแบบว่าปลอดเชื้อนะจ๊ะเพราะว่าต้องมีหลากหลายขั้นตอนก่อนจะเข้าร้านเนาะเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ เอาละครับพวกเรา4คนมาพวกเรา3คนกับเพื่อนๆของเราทั้ง4ก็พร้อมแล้วจบแล้วเรียบร้อยแนะนำไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยจะพาทุกคนซ้อนท้ายไปกับรักนาย My Rider จ้ะ ใช่ป่ะถูก
รักนายรักนาย My Ride รักนาย My Ride
รักนาย My Ride The Ride The Series รักนาย My Ride โอเค
ผมหวังว่า ทุกคนจะได้เรียนรู้และปฏิบัติงานอย่างมีความสุขตลอดระยะเวลาของการเทรนในที่นี้
สาเหตุที่เป็นเนี่ยมาจากการที่เราพักผ่อนน้อยครับ หมอเนี่ยก็อาการหนักเหมือนกันนะครับ
ไปแดงแล้ว
<laughs>
น้องหนูรี
แรงมาก ทำไมหนูรีได้แบบว่าเจอ
ก็รู้นี่ว่ารถมันเก่าแล้ว แล้วทำไมมึงไม่ซื้อดีๆหน่อยวะฮะ
กูมีตังค์เหรอพี่
กูมีตังค์
คือมึงแทนตัวเองว่ากูกับกู มึงไม่ต้องเรียกกูพี่ก็ได้นะหมอก
มึงพูดเองนะไอ้เฟือง
คุณมาสาย คราวหน้ากรุณามาราวอร์ด
ให้ตรงเวลาด้วย ดูหน้าดิ อยู่แค่ปี 6 แก่กว่าแค่ปีเดียวทำไมเป็นสั่ง
คุณนี่ไม่มีมารยาทเลยนะครับ
เอาเอสเปรสโซ่วานิลาลาเต้ grande two equal ค่ะ
โอ้โห
อะไรนะครับผม
ฉันชอบกลิ่นนี้มากเลยดมแล้วมีความสุขที่สุด
ผมมองคุณหมอแล้วผมก็มีความสุขเหมือนกันนะครับ
<laughs>
ไอ้แล้ว ไม่ชอบกูแล้วมาให้ความหวังกูทำไมวะ
ช็อกโกแลตและคาเฟอีนเนี่ยช่วยให้ตื่นตัวแล้วก็ไม่ปวดหัวนะครับ คุณหมอน่าจะแฮงค์ไม่ใช่เหรอครับ
กูเห็นไอ้หมอกนะ ไปส่งที่มหาลัยยังจอดก่อนถึงคณะเลย สงสัยกลัวเพื่อนรู้มั้งว่ามีแฟนเป็นวินมอไซค์อ่ะเรียนจบปุ๊บเลิกชัวร์
หล่อดูดี smart perfect สเปคแกเลยใช่ปะ
แกให้ผมมาเช้าเนี่ย ฝนมันไม่ตกน้ำมันไม่ท่วมหรอก
แววตาของเองตอนเล่าถึงหมอเนี่ยนะ มันเหมือนตอนที่ฉันเปิดใจให้เดทมันใหม่ๆเลยเว้ย
ผมไม่ชอบผู้ชาย
มึงกับหมอถึงขั้นไหนละ
หมอเขามีแฟนอยู่แล้ว จริงถาม
จริง
แกไม่มีเวลาให้เขา
เราก็พยายามหาเวลาเพื่อที่ไปเจอเขาแล้วนะเว้ย
เฮ้ย
ถ้าพี่ไม่ลองกระโจนลงมาบ้างเนี่ย พี่ก็จะพลาดโอกาสใหม่ๆที่ได้เรียนรู้นะ
ไม่มีใครชอบฉันบ้างเลยอ่ะ
จริงๆก็มีนะครับ
เพิ่ง กำลังจะบอกเลิกหมอกใช่ไหม
เหมือนหมอกล้อหล่อ
ถ้าเองรู้สึกมีอารมณ์เนี่ยแสดงว่าเองคลั่ง ถ้ารู้สึกมีความปรารถนาดี อยากให้เขามีความสุข นั่นแสดงว่า เองรักเขา
มันคือข้าวมันหัวใจไก่นะ เราอยากให้ตะวันรู้ว่า เราใส่ใจอ่ะ
ใส่มาซะเยอะเชียว นี่กูชอบหมอเขาวะ
นายต้องรู้ว่าสิ่งไหนควรทำไม่ควรทำ
แล้วแบบนี้ควรทำปะ
ตะวัน
หมออยู่กับเราก่อนนะ
หมอกับหมออ่ะโอกาส return กันสำเร็จอ่ะมันง่ายกว่าการที่วินมอไซค์อย่างมึงจะไปเป็นแฟนกับหมอเยอะเลย ถ้ามึงอยากสู้มึงลองสู้ดูสักตั้งก็ได้
ฉันอยากจะ
รักนาย My Ride ทุกวันพฤหัส5 ทุ่มนะครับ GMMTV เอ้ย GMM 25 GMM 25 ย้อนหลังที่ VTV ตี 1
คุณแม่
ไม่หนูรักเขาเหรอ
หนูรักเขาอีกแล้วคุณแม่
หมอกน่ารักเนาะ
จริง
หมอกน่ารักมาก
โอ้ยคุณแม่
ยาวขึ้นเนาะ จำได้ว่าตอน pilot ผมน้องสั้นกว่านี้
ใช่ใช่
หน้าดูหล่อแต่ว่าหน้ายังไม่เหมือนแบบ
หน้าเด็กกว่านี้นะ
เด๋อๆอ่ะดูเด๋อๆอ่ะมันดูยังไม่ mature ยังไม่เข้าที่อ่ะนึกออกปะคือแบบมันจะมี part หนึ่งที่แบบว่าตอนแบบวัยรุ่นก็จะเป็นแบบหนึ่งแต่ว่าพอไปวัยรุ่นเต็มที่ปุ๊บมันจะดูแบบ เออมันเข้าที่เข้ารูปเข้ารอยแล้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบ baby fat หายไปอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบอะไรอย่าง หน้าหนังน่ารักจังเลยอ่ะ
อืม น่าจะเป็น feel good อารมณ์ดีแต่ก็แบบอะดราม่าเบาๆอย่างเงี้ยแหละอืม
น่ารักเนอะ มีดราม่าเบาๆกรุบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือดูแล้วรู้สึกแบบ
อืม
ไม่กดดราม่าหนักหนาสาหัสอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแค่รุ่นพ่อที่เป็นแฟนกันก็จี๊ดมากแล้วนึกออกปะ อาหนูกับพี่ แพทอย่างเงี้ยเออก็ไม่ไหวนะเอาดีๆพอเจอแบบนี้เข้าไปปุ๊บมันคือเรื่องดราม่าเรื่องครอบครัวจบไปอยู่แล้วถูกปะอันที่หนึ่ง
แพท อืม อืม
เออ แต่พอมันเป็นเรื่องราวของแบบความรักของสายอาชีพอะเนาะโอ้โหคนเรา คือคนหาเช้ากินค่ำกับความเป็นคุณหมอนี่คนละเบอร์เลยเนาะ คนละเบอร์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหมอก็งานหนักมากนะ งานหนักมากจริงๆนะเอาดีๆคือแบบว่าโหเพื่อนแต่ละคนที่เป็นหมอนี่คือต้องกราบจริงๆสู้ชีวิตมากจริงๆอืม
เนาะ ชีวิตส่วนตัวแทบจะไม่มีนะหมอน่ะ
ใช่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 แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมอวัยรุ่นเนาะ
อืม
มันจะต้องแบบโดนแบบจิกใจอะ <laughs> นึกออกปะ
อืม
หมอประจำบ้านอย่างนี้หมอแบบโอ้ยออกลาวอร์ดไม่ได้หยุดนั่นนี่นู่นจนกว่าจะแบบว่า
อืม
อืม
มีแบบบารมีสักประมาณหนึ่งที่คอยเป็นแบบอาจารย์หมอได้แล้วก็แบบว่า
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ย แต่ใดๆครับแบบอันนี้ดูแล้วน่ารักจริงๆแล้วก็ มันมีหลากหลายความรักหลากหลายรูปแบบแล้วก็ไม่ใช่แค่รูปแบบอย่างเดียวนะแม้กระทั่งในเรื่องราวที่มันเป็นหมอกับอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบว่าเอาหมอกับร้านกาแฟหมอกับอะไรนะบาริสต้าหมอกับ อ่า มอเตอร์ไซค์รับจ้างหมอกับอะไรกันหมอกับหมอ
แล้วก็หมอ
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยมันมีความหลากหลายแล้วมันทำให้เราเห็นน่าจะทำให้เราเห็นเสน่ห์ของความเป็นหมอ มากขึ้นแล้วเราเพราะหมอส่วนใหญ่เราก็จะรู้สึกหูเครียดเนาะน่านับถือจังเลยแต่ว่ามันไม่มีมุมแบบแบ๊วๆน่ารักให้เรารู้สึกแบบกอดอุ่นจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าในนิยายเยอะมากนะหมอนี่จะเยอะมากหมอกับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมอกับอะไรรู้ป่ะ หมอกับวิศวะจะเยอะมาก
<laughs>
คณะคู่กันเนาะแล้วหมอก็ต้องเป็นนายเอก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่หมอจะเป็นนายเอกอะไรเงี้ยก็จะมีน้อยเรื่องมากที่แบบว่าเสื้อกาวแบบกาววิศวะเกียร์จะเป็นนายอะไรนายเอกอะ
อะไรอย่างเงี้ยอืม
น้อยเรื่องมากแต่ว่าหลายๆเรื่องเนี่ยคุณหมอ
อืม
อ่ะ90%อ่ะคุณหมอเป็นนายเอก
มันเป็น
อืมเพราะคุณหมอจะต้อง
มัน stereotype ของคณะไปแล้วว่าถ้าอย่างคณะเราอะอักษรน่ะคงจะเป็นพระเอกยากจากนายเอกเท่านั้น
อืม ใช่ จริง
เออ
จริงใครจะมาเรียนวรรณคดีใครจะมาเรียนเรื่องราวเหล่านี้ใครจะมาเรียนเรื่องภาษาก็ต้องนายเอกอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม เออ นายเอกเท่านั้นอืม
เออแต่ก็พอดูแล้วมันรู้สึก มีแอบมีความรู้สึกว่าคือภาพอ่ะมันดูคล้ายอารมณ์แบบซีรีส์เกาหลีมีความฟุ้งมีความแบบว่าแบบหวาน
อืม
อวนละมุนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำให้เรารู้สึกดูแล้วมันเป็นแบบว่า romantic comedy ที่น่ารัก
อืม
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่บอกแหละพอมันเป็นแบบไรเดอร์แล้วมันมีแบบจังหวะโบ๊ะบ๊ะของชาวแบบ ชาววินน่ะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูรู้สึกว่าเออมันดูแล้ว มันน่าจะมี ความสนุกผสมกับความโรแมนติกความตลกผสมกับ น้ำตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีความหลากหลายแหละเรื่องของเรื่องชอบ ก็ต้องติดตามดูแล้วแหละเอาดีๆแต่ว่าจะทำไม่ทำอีกเรื่องหนึ่งนะ
<chuckles>
ต้องกด subscribe เยอะๆยิ่งกดเยอะๆเนี่ยเราจะได้แบบว่าอาจจะมีสปอนเซอร์เข้าแล้วเราจะได้ไปจ้างเขาตัดเนาะเพราะว่าจริงๆ
ของพี่หมดแล้ว
<chuckles>
แล้วสปอนเซอร์จะเข้าก็ต้องอยู่ที่จำนวน subscriber นี่แหละเนาะให้เรากดกดกดก่ดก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 ดเออ
ขายของเก ง แต่จริง หรือถ้าเกิดใครมีผลิตภัณฑ์อยากจะให้ปากฮีใช้อะไรนะได้
<chuckles>
รีวิว
รีวิวหรือว่าได้รับใช้
แนะนำผ่านช่องบอก
ก็เชิญนะคะ
อืม
ได้
ถ้าเกิด
<laughs> ทำไมขายของล่ะ
อืม อืม
026469964 Contact forward 026469964
เออ ใช่ เนาะ
<chuckles>
เคยเห็นแล้วนี่พี่ปอนกินเป็นยังไงล่ะอร่อยไหมล่ะถ้าเห็นว่ากินแล้วอร่อยส่งของกินมาให้รีวิวได้จ้ะ
จ้ะ
<laughs>
ชอบ
อืม
ไม่ต้องส่งมาก็ได้ไป record ให้ที่ร้านแล้วก็มาตัดใส่ให้ได้
เออได้ทุกอย่าง <laughs> เออ
ได้ อ่ะตาป๊อปกับด็อกเตอร์แล้วใครจะก่อน
ใครก่อน
ให้แม่บ้างสิ
ฉันมองบนก็ไม่เจอใครอีก
อืมคุณแม่คุณแม่คุณแม่ไปก่อน
ถ้ามองข้ามฉันพูดไปแล้วเด้อ
<laughs> สำหรับป๊อมนะ ด้วยความที่เรา React Pilot มาแล้ว Pilot Trailer แล้วก็ตัวนี้ โดยส่วนตัวป๊อปคิดว่าป๊อปชอบตัว Pilot มากกว่า ตอนที่ดู Pilot รู้สึกเรื่องนี้ต้องหนุกมากแน่เลยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น พอมาดูตัวนี้ก็แบบได้เรื่องราวของความหลากหลายในความสัมพันธ์มากขึ้น ก็ได้อีกมุมหนึ่ง แล้วก็อย่างที่พี่ปอนบอก มีความเกาหลี มีความรอมคอม แล้วก็ มีความหมอในมุมที่เชื่อว่าหลายๆคนจะไม่เคยเห็น
อืม
ถ้าจำไม่ผิดปอว่าปอน่าจะได้พูดประเด็นนี้ไปแล้วนิดนึงตอนที่ React Pilot ด้วยความที่แบบเมื่อก่อนอ่ะ คือ เราจะรู้สึกว่าหมออ่ะเป็นอาชีพที่ซีเรียส นักเรียนหมอจะต้องเป็นคนจริงจัง จะต้องซีเรียสกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่เคยคิดเลยว่า เฮ้ย ในขณะที่เขาเรียนหมอเขาก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งเหมือนเรานี่แหละ
ใช่โอ้ยหมอกินเหล้า
ก็รักเขาก็ขำ
หัวลาน้ำกับพี่มาแล้ว
เออ
อืม
เด้อ
จริงแล้วเอาจริงๆเนี่ย อาชีพหมออะในวิชาเรียนเนี่ยเขาเครียดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเขาระบายออกเวลาเขาต้องการความสนุกเขาไปสุดโต่ง
อืม
อันนี้คือมีรุ่นน้องคนหนึ่งเป็นพยาบาลแล้วนางเล่าให้ฟังว่าแบบเชื่อเหอะพี่เพียรสุดๆ <laughs> เวลาบ้าบอไปสุดเวลาขำคือขำสุดโลกเพราะแบบมันคือการระบายออกของเขาด้วย ฉะนั้นพอคิดว่า ซีรีส์เรื่องนี้เราจะได้เห็น นักศึกษาแพทย์หรือคนใกล้จบหรืออาจจะแบบเราก็ไม่รู้ว่าจะมีหมอมาอยู่ในซีนอะไรอย่างนี้บ้างไหมในมุมที่เป็นชีวิตส่วนตัวเขาที่เราอาจจะรู้สึกว่าแบบเขาก็คนเหมือนกันเขาก็มีอารมณ์เขาก็มีความขำเขาก็ใช้ชีวิตเหมือนเราเนี่ยแหละ กับความสัมพันธ์ที่แบบ อ่ะอย่างเรื่องนี้อย่างเช่นที่บอกว่าเฮ้ยความต่างของทางอาชีพมันสูงนะหมอกับบาริสต้าหมอกับวินมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องอย่าลืมว่านักศึกษาหมอก็คือนักเรียนมหาวิทยาลัยความรักมันเกิดได้ในวัยรุ่นกับไม่สนใจหรอกตอนนั้นนะอาชีพอะไรยังไงเหมาะสมไม่เหมาะสมความรักคือเรื่องของอารมณ์เหตุผลมาทีหลัง
อืม
ก็คิดว่าน่าจะกุ๊กกิ๊ก rom-com แล้วก็ น่าจะได้เรื่องของอรรถรสในความผูกพันของมนุษย์เพราะแบบ ป๊อปป้ายยาเจียมไปเจียมน่าจะได้ดู Hospital Playlist อะ ได้ดูไหม
อืมอืมดูจ้ะดูจ้ะ
คิดว่าน่าจะมีอารมณ์แบบเรื่องนั้นเบาๆเรื่องอารมณ์แบบ เพื่อนหมอมาคุยกันเรื่องชีวิตเรื่องเคสคนไข้ที่มันอาจจะมาทัชใจแบบ เฮ้ยหรอเออว่ะดีจังอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็น feel นั้น rom-com แบบ feel good
ใช่ต่อที่คุณแม่พูดเลยแล้วกันเนาะรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบ วายแบบ rom-com มาแหละแล้วก็เป็นแบบ feel good อะไรอย่างเงี้ยดูแล้วก็มีความสุข happy อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวละครแต่ละตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวละครที่ พูดง่ายๆว่าเป็นตัวละครที่เราทั่วไปอะมนุษย์ทั่วไปได้พบเจอแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทุกอาชีพตรงเนี้ยเนาะเราไปนั่งวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ได้ไปนั่งใช่ไหมได้ไปกินร้านอาหารพวกอะไรเงี้ยได้ซื้อพวกของกาแฟก็ได้เจอบาริสต้าวันที่ป่วยวันที่อะไรก็ได้ไปเจอหมอมันเป็นอาชีพเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราแล้วก็เป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้แล้วอาจจะเป็นมิติหรือมุมบางมุมที่เรายังมองไม่เห็นก็ได้อย่างที่ป๊อปก็พูดแล้วพี่ปอนก็พูดแล้วว่ามันมีหลายอย่างในมุมของหมอที่บางทีเราก็ไปเห็นหมอในฐานะที่เราเป็นคนไข้เนาะเพราะฉะนั้นหมอก็จะมีภาพแบบหนึ่งอยู่แต่ว่าเรื่องนี้ก็จะทำให้เราเห็นว่าชีวิตของหมอเป็นยังไงมีวิธีการเรียนเป็นยังไงบ้างสิ่งที่คาดหวังแล้วก็คาดคอยจากบทก็คือว่าอยากจะเห็นว่าอาชีพของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นแค่อาชีพเฉยๆเพียงแต่ว่ามันแสดงออกถึงความคิดการนึกความนึกคิดของเขาด้วยวิธีการคิดนะวิธีการใช้ชีวิตของเขาอะมันมาจากอาชีพของเขาด้วยอันนี้คือสิ่งที่คาดหวังจะเห็นจากในเรื่องของบทเพราะว่าคนเราเนี่ยพอทำอาชีพอะไรปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีวิธีการมองโลกแบบหนึ่งหมอก็จะมีการมองชีวิตแบบหนึ่ง
อืม
ตัวของวินมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปซิ่งทำน้องหนูรีอย่างเงี้ยนะแล้วก็น้องหนูรี พลิกคว่ำไปวันนั้นนะน้องหมอกนะน้องหมอกอาจจะแบบว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นมาในชีวิตได้เหมือนกันที่เปลี่ยนไปว่าอาชีพเราเนี่ยเราต้องดูแล ชีวิตคนเหมือนกันนะเออตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นน่ะมันมีจุดเชื่อมโยงกันอยู่เหมือนกันแหละจริงๆแล้วถ้าเรามองเรื่องความรักเนี่ยเขาบอกความรักในบางทีคนเรามันเกิดมาคู่กันเนาะมันเหมือนกับตะเกียบอะที่แบบว่าเหมือนกัน แต่เรื่องนี้อาชีพมันแตกต่างกันมาจากที่อย่างที่มันไม่เหมือนกันน่ะ ฐานะทางสังคมอาจจะแตกต่างกันแต่ว่าในชีวิตจริงเราก็มีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันที่มันคู่กันด้วยเช่นเวลากินข้าวเนี่ย
หอยกับซ่อมเนี่ยเหรอ
มีช้อนกับส้อม ช้อนกับส้อมใช่ไหมกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะเคยไปอ่านเจอมาบอกว่าแต่ว่าก็อย่าคิดว่าเต็งไม่มีค่าในเมื่อไม่มีใครเพราะว่าบางทีก็ต้องใช้ช้อน
เออ ใช่
อืม
กลางใช่ไหมใช้ช้อนกลางเป็นอันเดียวไม่มีคู่ก็ตามแต่ก็มีประโยชน์มีคุณค่าต่อโลกนี้ยิ่งตอนนี้โควิดเนี่ยช้อนกลางมีคุณค่ามีประโยชน์มากมายมากๆเลยเพราะฉะนั้นทุกคนมันก็
ต้องการจะสื่ออะไรไหนว่ามาสิ
ไม่บอกแม่เป็นเพื่อบอกแบบว่าให้ตีความกันเอาเองอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
รู้สึกว่ามันเป็นดีมันเป็นธีมที่ดีเพราะว่าเนาะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแหละเพราะนี่อันนี้คือเป็นประโยคที่ยืมมาจากเรื่อง Now We Are Breaking Up เพิ่งจำคนที่เขียนไม่ได้แล้วเพราะว่า Now We Are Breaking Up แต่ตอนต้นมันจะขึ้นต้นได้เป็นคำที่เป็นคำพูดของ ดีไซเนอร์ดังๆของ ที่เขามาใช้อะไรอย่างเงี้ยมันเลยบอกว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ ยังมีคนที่ยังมองเห็นว่าความแตกต่างและความหลากหลายเป็นเรื่องที่ผิดปกติ เพราะเรื่องนี้มันมีความ แตกต่างสองอย่างนะวันนี้เรื่องที่เราต้องการจะสื่อเนี่ยฐานะทางสังคม การศึกษาแล้วก็เรื่องของเพศทางเลือกด้วยใช่ไหมในเรื่องตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังมองว่าความแตกต่างหรือความหลากหลายเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดปกติเนี่ย มันเป็นสิ่งที่น่าเศร้ามากเลยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าจะให้เราตรงนี้ด้วย ชอบแหละมันเป็นอารมณ์ที่ สัมผัสได้โอ้โหวายในงานวัด เนาะรู้สึกแบบดูวายแล้วบางทีมันสัมผัสไม่ได้มันฟุ้งฝันมากเกินไปอ่ะโอ้โหแต่เนี่ยคือวายที่รู้สึกว่า ในฐานะที่เป็นเด็กบ้านนอกเนี่ย ได้เห็นฉากในงานวัดเนี่ย มันใช่อ่ะ เนาะไปเที่ยวงานวัดไปอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นไทยแท้ๆบ้านๆติดดินอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า เนาะทุกคนมันมีสิทธิ์ที่จะรักได้อะไม่ว่าจะเกิดมาเป็นใครอะไรก็ตามไม่มีความว่าไม่เหมาะสมหรอกเพราะทุกคนนะมีสิทธิ์ที่จะรัก เท่าเทียมกัน
ขออนุญาตแตะนิดนึง
นี่แหละครับ
<laughs> ที่เจมบอกว่าเรื่องของความต่างเรื่องของช้อนกับส้อมก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าแบบจริงๆแล้วอะ อาชีพหมอเป็นอาชีพที่ทุกคนหวังพึ่ง
อืม
ฉะนั้นในหน้าที่การงานอะคือเขาต้องยืนแกร่งตลอดนั้นพอนอกเหนือจากหน้าที่การงานแล้วอะสิ่งที่ต้องการคงจะต้องการใครสักคนที่พิงได้ไง งั้นอาชีพบริการอะบางทีก็อาจจะเหมาะไงบาริสต้าอย่างเงี้ยก็เป็นอาชีพบริการสร้างความสุขให้คนอื่นผ่านการชงกาแฟผ่านนู่นผ่านนี่วินมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกัน
อืม อืม
ขวดสุดยอดจะแบบว่า พอเมื่อไหร่ไปกันอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าแบบเฮ้ย ในความต่างนั้นมันมีการเติมเต็มให้กันเหมือนกัน
ช้อนกับส้อมมันก็ต้องเป็นแบบอุ้มสมกับทิ่มแทงนั่นแหละมันจะเหมือนกันมันก็ไปกันด้วยกันยากถูกปะล่ะมันไม่ใช่ตะเกียบถ้าเป็นช้อนกับส้อมเมื่อไหร่มันก็ต้องเป็นอย่างนี้เนาะ
อืม
ใดๆเลยครับอย่างที่ดรบอกอย่าให้ความเศร้า ของการมองเห็นความแตกต่าง และอะไรนะ
ความหลากหลาย
อะไรนะ ความหลากหลายเนี่ยความแตกต่างและความหลากหลายเนี่ยมันเป็นเรื่องเศร้าของชีวิตจริงๆครับทุกคนอันนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่เราอยากแบบสนับสนุนเลยเนาะว่า ไม่ได้หมายความว่าเรื่องราวที่เราชี้นำหรือว่านำเสนอนั้นเป็นเรื่องถูกเรื่องควรไม่ใช่ครับเรานำเสนอเพื่อให้ทุกคนได้คิดวิเคราะห์และแยกแยะด้วยตัวของคุณเองนะครับและนี่แหละครับความแตกต่างหลากหลายมันจะมีอยู่ในทุกอนูของชีวิตคุณอะเสื้อสีแดงกับเสื้อสีเขียวก็ไม่ได้หมายความว่าสีแดงจะดีกว่าสีเขียว ถูกปะ มันคือความแตกต่างไงแล้วมันคือความหลากหลายไงบางทีใส่สีแดงกับสีเขียวในงานศพก็อาจจะดูไม่ดีก็ได้ ถูกปะ แต่ว่าไปใส่สีดำในงานแบบว่ามงคลอาจจะอันนี้อาจจะนะครับถ้าคนถือก็คือถือไงแต่ก็คนไม่ถือก็มันต้องดูบริบทด้วยเนาะมันต้องดูประสบการณ์บริบทแล้วก็หลายๆอย่างนะครับอันนี้ต่อให้เห็นเรื่องราวเหล่านี้เขาอาจจะไม่รู้ว่าเพราะว่าเขาอาจจะแบบว่ามีเหตุจำเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่เงื่อนไขเดียวจริงๆแน่ๆของชีวิตที่แบบความแตกต่างและความหลากหลายเนี่ยมันจะมาอยู่คู่กันหรือว่ามันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้อะไรเงี้ยครับแต่ที่สำคัญที่สุดมันอยู่ในความคิดของพวกเราได้
อืม
แล้วเมื่อไหร่ที่ attitude เปลี่ยน โลกเปลี่ยนครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับมันจะมีความสุขกับทุกหย่อมหญ้ามันจะมีความสุขกับทุกความแตกต่างอันนี้ก็เลยพวกเราก็เลยอยากนำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักเรื่องราวเหล่านี้เหมือนกันนะครับขอบคุณดร.มากๆกับแง่คิดดีๆเหล่านี้นะครับแล้วก็เหมือนกันครับทุกคนเพราะว่าทุกอย่างที่ผ่านมากับพวกเรามันมีความสุขเหลือเกิน เราก็เลยอยากพาทุกคนไปแว้นกับพวกเราต่อเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์PakheChannel
อืม
ไปเรื่อยๆนะอย่าเพิ่งห่างหายกันไปนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่แบบว่ามานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของพวกเรามาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจ่ายค่าอะไรนะต้องเรียกว่าอะไรจ่ายค่าเดินทางนะค่าบริการนะ
<chuckles> อืม
จากPakheChannel Day 1ยัน Day นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงนะครับการกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์นะครับหรือ
ติ้ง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 
การ ตะโกนด่าพวกเราตอนที่นั่งแว้นมาด้วยว่าเฮ้ยอย่าไปทางนั้นเลี้ยวทางนั้นมันผิดเลี้ยวทางนี้สิเธออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆด้วยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนาะเรามีอีกหนึ่งช่องทางให้สนับสนุนแล้วนะจ๊ะนั่นก็คือการซื้อของ
<chuckles>
Shopee ผ่านลิงก์ของPakheChannel นะครับในทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel Twitter IG แล้วก็ Facebook ใครทำแล้วกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ใครกำลังจะทำก็กราบขอบพระคุณอีกทีนะครับทุกคน <laughs> ขอบคุณมากจริงๆนะครับรวมถึงพวกเราก็มีเพื่อนๆอีก4คนนะครับใครที่แบบว่าอยากไปสัมผัสประสบการณ์กับเพื่อนๆของเราทั้ง4คนอันได้แก่สราน Happy Health Hub Into Acting แล้วมาอิชิก็ยินดีมากๆนะครับแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะว่าสมมุติว่าไปมีประสบการณ์ร่วมแล้วก็เฮ้ยมันส่งต่อมอเตอร์ไซค์ให้กับสรานแล้วอะไร Happy Health Hub แล้ว
พี่ปอนทำไมเห็นภาพแบบมอเตอร์ไซค์พ่วงซาเล้งพูดไม่ถูก
Into Acting เลย
<laughs>
พ่วงซาเล้งยังดีถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ศิลปากรเมื่อก่อนเราจะพ่วงอะไรจ้ะสาลี่จ้ะไม่ใช่ซาเล้งนะรถเข็นแล้วก็จะดันกันไปอย่างเงี้ยนะครับไปด้วยกัน
อืม นี่ พี่ปอนขายอย่างเงี้ยเรานึกถึงรถนะรถพุ่มพวงที่เข้าไปตามหมู่บ้านน่ะ มาแล้วจ้า
กับข้าวจ้ะกับข้าวอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ฝากกันไปเนาะไปด้วยกันเนาะไปด้วยกันไปได้ไกลแล้วก็รักนาย
เอ ออืม
My Rider ก็จะไปกับเรานะจ๊ะขอบคุณนะครับรักนาย
อืม
My Rider แล้วก็ดูได้ที่
รักนายไม่ร้าย
รักนาย My Ride รักนาย My Ride ดูได้ที่ GMMTV นะจ๊ะ
ครับ
GMM 25ครับผมทุกวันพฤหัสบดีนะครับตั้งแต่ 5 ทุ่มเป็นต้นไปดูย้อนหลังได้ที่ VTV ตอนตี 1จ้าเอาละครับวันนี้พวกเราทั้ง3คนคงต้องลากันไปก่อนนะครับเพราะว่าถึงเวลาที่เราจะแว้นไปเข้านอนแล้วจ้ะ <laughs> ง่วง
<laughs>
แว้นไปนอนเอาละครับไปแล้วนะแล้วเจอกันกับคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ